ยังครับ
หลายมาได้แล้วพ่อนี่
53,000ครับเปิด
53,000พ่อพันธุ์ครับพี่น้อง อันนี้ก็ยักษ์ใหญ่คือกัน ตัวนี้ก็สิสูงอยู่ประมาณ 160ครับพี่น้องบวกลบ เฮ็ดเขามาแต่ว่า เฮ็ดบ่ดีครับ มันโป่งออกจักหน่อย
มันโป่งหน่อยหนึง
อายุหลายปานใดละห้อยตัวนี้
4 ปีกว่า
4 ปีกว่าเอ้ายังใช้การใช้งานได้ดีอยู่พี่น้อง อู้หางพี่น้องสุดยอดตัวนี้ 50,000เท่าใดก็เปิด
53,000
ต่อได้
ครับผม
อ่ะเบอร์โทรไปเนี่ยล่ะ
062 ครับ
062
279
279
7478
7478ห้อย
ห้อยเอ็ม
ห้อยเอ็มเนาะครับเนาะเอาขอบใจหลายละ ฝากพ่อพันธุ์ครับพี่น้องของน้องเอ็มเพิ่น หู้เนาะ
ครับ
หู้เชื่องครับพี่น้อง เอาไปคุ้มฝูงหรือว่าอยากเอาไปรับจ้างอ่ะ
ได้เบิดครับ
ครับ ของไผล่ะครับตัวนี้
ของผมเลย
โอ้ รออยู่พี่น้องตัวนี้ แดงเข้มๆครับ แต่ว่า คอติดด่างจักหน่อยครับนี่
อยู่หลังขี้นกดอกอยู่หลัง อยู่หลังกระด้างดอกขี้นก
อยู่หลัง เป็นอัน นกมาขี่ใส่
ด่างแต่ต่างมันล่ะ
คือสิบ่ฮอด2 ปีเนาะครับ
ยังครับ
ประมาณ140กว่าครับสูงตอนนี้ รอครับสีเข้มๆ ครับเบิ่งด้านท้ายกันนะพี่น้องทางหลังนี่คือสิแม่นเล่มันครับทางหลังนี่ เล่มันมันเล่ครับสาย เนื้อสายคุณตัวนี้ พอพันก็พอได้อยู่เด้อพี่น้องตัวข้างหลังก็ได้ผู้ใดมักสายลูกผสมเล่มันครับ เบิ่งท้ายครับพี่น้อง ท้ายหาง หางก็ใช้ได้อยู่พี่น้อง
เอาปีใหม่ก็ได้ 30,000
เท่าไดละห้อยเฮาเปิดไว้
26,500ครับ
ราคาเปิดเนาะต่อได้ เฮ็ดเขาบ่ขึ้นนี่
ครับเฮ็ดเขา
อ้าวเฮ็ดเขาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง 20,000ปลายครับพี่น้อง 26,500ต่อได้อยู่ทั้งหลังน่ะแม่นบ่ครับ ตัวข้างหลัง
ตัวนั้นขายแล้วครับ
ขายแล้ว หลายปานใดแล้วครับปล่อยตัวนั้น 23ไปลายๆแล้วแล้วครับแล้วเวียดหรือแล้วไทยล่ะทั้งหลัง
เอาเวียด
แล้วเวียดเนาะครับ เอาของเฮาพ่อพันธุ์เฮาเนี่ยอนาคตพ่อพันธุ์เฮาเนี่ยเปิดอยู่เท่าใดเกาะ26,500
ครับ
เอาเบอร์โทรไปนะครับผม
098
098 109
6039
6039ห้อย
เล่
ห้อยเล่เนาะครับเนาะ เอาฝากพี่น้องครับผมผู้ใดอยากได้อนาคตพ่อพันธุ์ครับพี่น้อง แล้วบ่พอแม่นี่ พี่น้องเขาขอมาเปิงว่าหลายคักอีหลีครับพี่น้องมื้อนี้ เป็นลายหูลายตา ผู้สาวมาแต่บ้านใดเนาะผู้สาว ไล่สดข่อยแน่ว่าสั่นว่า <laughs> ไปน้ำก้นผู้สาวน้องซันเดย์ ได้หยังมาอยู่บ่มื้อนี้
มาซื้อครับ
มาซื้อได้ละบ่
ยังครับ
ฮะ
ยังครับ
ยัง มากับไผมื้อนี้
ปู่กับย่าครับ
กับปู่กับย่า
แม่ลูกเล่ครับนี่ห้าง
อันไหนห้อยบน แม่ลูก
แม่ลูก 92,500แม่ลูกลูกตัวแม่พร้อมลูกแรก
ลูก เป็นตัวแม่ ลูกเป็นชาเล่ครับสมเล่มา แม่เพิ่นตัวไหน ตัวนี้ ลูกแรกเนาะนี่เนาะ แม่ออกไทยจักหน่อยครับพี่น้อง สูงก็สิประมาณ127 28นี่ละอ่ะ โอ้ส่งลูกพี่น้อง
ต้องลูกกันที่
โอ้ยลูกโตแน่
4 เดือนเนี่ยนี่ ลูกหมูหัน
4 เดือนโอ้ลูกพ่อพันธุ์ดัง
ครับลูกหมูหันลูก
เอกสารเพิ่นยังบ่
ย่างอยู่ในรถไฟนี่
นี่ ครับ
ไปหรอครับ4 เดือนนึงเกิดเดือน
4 เดือนลูกเจ้าหมูหันครับพ่อพันธุ์ดังชาโลเล่ ใหญ่ของฟาร์มใดบ่นี่ผมก็ลืมแล้วพี่น้องแม่นวิไลฟาร์มหรือจังใดนี่ล่ะ 20,000เท่าใดก็
92,500
22,500คุยเอาต่อเอานะครับเนาะ ทั้งคุณแม่นบ่
บ่หังไงโบ
บ่แม่น
ปล่อยมาคนเดียวนี่
มีคมเดียว อ่ะเบอร์โทรนะบน
085
085
643
643
5887
5887 อ้อยวนวาริศ
ครับ
อ๋อขอบคุณครับผมแม่ท้องว่างเนาะตอนนี้เนาะ
ชื่อไอศครีมสองอันมัน
ครับผม พี่น้องหลายครับมื้อนี้มาหาเลาะเบิ่ง
ปันให้เลย
งัวครับ ตลาดแตกครับมื้อนี้
ไอศครีม
โอ้ขอบคุณหลายๆครับผม เติมของหวานแต่เช้าครับพี่น้องห้อยบนเพิ่น เติมไอศครีมให้สบายใจฟาร์มครับพี่น้อง มีทุกแบบทุกไส้ทุกสไตล์ครับสนามนี้ก็ได้พี่น้อง งัวเนื้อครับอ้วนๆจอยๆมีเบิด พี่น้องเฮาก็สนุกเลือกครับมื้อนี้ หลายครับ
สบายใจมาไทย
ครับผม ถือใบอิหยังอยู่
ใบสมลูกนี่ครับใบลูกมันในท้องมันนี่
ใบสมบ่
ครับผมเห็นมันสีออกวันที่6 ตุลาเลยครับมันสีออก
6 ตุลา
ครับผมมือขวาดนี่ครับ
ห้วยเหลืออีกบ่กี่มื้อตัวนี้
แม่นครับนี่ครับแม่มันออก
กันยากับปลายเดือนแล้ว
มันเป็นแม่ลูกแต่ว่าลูกของผมขายออกไปแล้วครับแม่ 10,000เหลือแม่มันอยู่นี่ล่ะ
ครับ เหลือแต่แม่มัน
ครับผม แต่ว่ามันเป็นแม่ลูกมาแต่ว่าผมขายลูกออกไปแล้ว
ครับ แม่มัน
ครับผมตัวนี้
กำหนดคลอด ผสมเจ้าซุปเปอร์แชมป์ครับพี่น้อง
ครับผม
ของวิไลฟาร์ม
ครับผม
เอากำหนดคลอดเนาะพี่น้องเนาะมันใกล้แล้ว6 ตุลา
ครับ
67ครับแต่ว่ามันก็มีบวกลบอยู่
ครับผม มือควาดครับผม
ครับต้นเดือนตุลาครับพี่น้อง
ครับผม นี่ครับแม่ลูกรู้สึกแต่แม่ลูกผมขายละแต่แม่
บ่ว่าแต่ประกันครับพี่น้องรุ่นนี้
เปรี้ยวสิตัวกับตัวรวด
ครับ
ราคาเปิดไป23,000 บาทครับ
23,000 โอ้แม่มันจะแม่นพ่อเอาครับพี่น้องครับ
ตัวอะไรเรื่องมันสิลูกเด้อ
ราคาผสมก็สิบ่แม่น1,500พุ่นบ่ครับพ่อนี่
ค่าสม1,500ครับ
ครับ
ผสม1,500
ครับ ใบหลอดเอกสารครบครับพี่น้อง ลูกที่ใดในท้องเพิ่นลูกที่สองในท้องเนาะ สูงสิประมาณ135บวกครับสิเกือบ140อยู่พี่น้องตัวนี้ ครับ เครื่องกระบวมแล้วพี่น้อง
ผมมันสิออกลูกก็ได้
23,000
ลูกมันดิ้นอยู่เด้
โอ้ยฟ้าวๆครับพี่น้องตัวนี้ มันสิคลอดใน
เอาไปเด้อครับพี่น้อง
มันสิคลอดในตลาดเด้นี่
ซื้อแม่ลูกเด้เนาะหัวหน้า
โอ้ย
ซื้อแม่ลูกเพราะมันท้องแก่แล้วนะครับ
ครับ บ่ได้ยากไปสม
แม่นราคาสมกับพันกว่าบาทแล้วครับพี่น้อง
ครับอ่ะมีจักตัวครับมื้อนี้
ได้มากครบเดียวนี่แหละครับ
เปิดที่ 20,000
23,000 บาท
23,000
ครับผม
คุยได้อยู่จักหน่อยอยู่ครับผมเอาเบอร์โทรครับมาชม
088ครับ
088
534
534
0046ครับ
0046
ครับผม
หอยทม
โทรสอบถามได้ครับผม
ครับผม
ต่อรองราคามากพ่อพ่อไก่กับส่งฟรีขันไก่กับส่งค่าน้ำมันหอยทบจาก
ครับ ครับผม
พันจากไหนเนี่ยเนาะครับพี่น้อง
ครับเอาขอบคุณหลายๆครับหอยทม
สวัสดีครับ
ครับ เอาแล้วหรอบ่ไปทางไหนล่ะพี่น้อง
ไปเอาไปเบิ่งซื่อ
เอาเบิ่งแม่นางครับน้องปอ สูงสิประมาณ140ครับพี่น้องบวกลบด้านนี้เป็นเงาครับพี่น้องเบิ่งทางมันแดดเขาหู้เนาะ
โอ้ครับ
อ่ะแม่นาง ลูกหยังก่อนขึ้นตัวนี้
ลูก68ครับ
ลูกเข้ม68ลูกกาเดตครับพี่น้องเปิดเท่าไรละลูก68
เปิดถือลง19,500ครับ
19,500ครับพี่น้องต่อได้ป่ะนี่ราคานี่
ต่อได้จักหน่อยครับ
อ่ะคุยกันได้จักหน่อยพี่น้องโอ้ย
ราคานี่บ่ได้ห้องพัน
ครับ
อันนี้นะครับห้องใกล้ๆหมองเดียวเลย
รอด ครับหลอดซาวเครื่องดำเด้อพี่น้องหางโอเคอยู่พี่น้องประกันตำนี้ให้มีหยังอยู่บ่ของเขามื้อนี้
ตัวเดียว
ตัวเดียวอ่ะเบอร์โทรนั่นล่ะ
นี่อันนี้หน่อยนึงนะครับบอก
มีกี่กระตอดเนาะครับ
หน่อยเดียวเท่านั้นแหละ
ครับ
ฉีดยามันก็เศร้าดอก
อ่ะเบอร์โทร
092
092
540
540
6725
6725
ครับ
น้องปอสว่างแดนดินอ๋อครับผมเหลือตัวเดียวครับงัวงามน้องปอมื้อนี้โอ้ยพี่น้องรถจนบ่มีหม่องสิไปสิมาครับ สวนกันว่ามันงานถาดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเอาห้อยเอกสวัสดีครับได้หยังมาครับมื้อนี้
แม่ลูกน้องต้มครับ
สองโคมลูกไอ้ตัวใดเป็นลูกตัวใดตัวใหญ่ๆตั้นๆนี่ลูกหยังครับนี่
ลูกอเมริกา779ครับ
เอกสารเพิ่นยังบ่ครับ
ครับ
อเมริกา 779 เอกสารได้จักเดือนครับตัวนี้
มันเกิดมา8 เดือนแล้วครับ
8 เดือนลูกพอพันดังครับพี่น้อง8 เดือน ลูกแรกหรือลูกสองเพิ่น
ลูกแรกครับ
ลูกแรก แม่สูงเท่าใดฮะเอก
ไป40บวกครับ
140 บวก แม่ท้องว่างเรื่องไหนครับตอนนี้
แม่สมแล้วครับวันที่20เมื่อกี้นี่ครับ
สมวันที่20สมอย่างฮะ
สม ลูกแจ็คพอตครับ
สมโต
สมตัวครับลูกไส้แจ็คพอต
ลูกชายแจ็คพอต100 ล้าน
ครับผมแบกแจ็คครับ บ้านนางง่ว
รอๆน่ะเนาะพอพันรอๆของบ้านนางงัวเคยออกคลิปผมอยู่
ครับผม ครับ
รอครับพอพันตัวนั้น
มากลูกมันพร้อมครับมันได้ลูกแล้ว
ครับ ฮะ
ได้มันได้ลูกแล้วเนี่ยครับ บอกแล้วสองตัว
มีผลงานให้เห็นแล้ว
ครับมีผลงานให้เห็นแล้วสองตัวแล้วแม่ทั้งสอง
ครับ โอ้สีทรงลูกดีป่ะ
ส่งลูกดีครับมากลูกมันผมไปเบิ่งลูกมันเหมือน
ทรงลูกก็งามพร้อม
ครับ แข้งขาจุดทึดดีขนาดลูกมัน
สมวันที่20มื้อนี้วันที่28 ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ครับผม ครับ
เปิดเท่าไหร่ครับจุดนี้
เปิดไป53,000ครับ
53,000ลูกแรกลูกโต เมียครับพี่น้องในท้องสมไว้แล้วอาทิตย์หนึ่งสมโตครับพี่น้อง
ติดเนี่ยครับว่าตัวนี้มันเป็นงัวสมไง
ครับคิดว่าพัน
ครับผ่าน
แต่ว่าบ่ทันตรวจพี่น้องก็ไปรุ่นเรา
ไปรุ่นเอา
53,000แล้วครับเนาะ
ครับผม
อีกคมหนึ่ง
นี่อีกคนหนึ่งครับ
แม่สูงใหญ่ครับ145มีบวกครับตัวนี้ ความสูง
โอ้ยผมลูกมัน
ลูกแรกหรือลูกสองครับตัวนี้
ลูกแรกด้วยกันครับผม
ลูกแรก ลูกตัวแม่เพิ่นบ่นั่น
ครับลูกตัวเมียครับเป็นลูกสติงเล่ครับ
พี่น้องหยอกอยู่ทั้งพุ่น มาพี่มาออกโทรทัศน์อยู่ทั้งพี่ กำลังห่าวครับกำลังดื้อกำลังเป็นตะหยอกซ้ำนี่จักเดือนก่อนเลย
จักเดือนตัวนี้7
ตัวนี้
เดือนป่ะ
ประมาณ7 เดือน
ครับประมาณนี้แหละครับ
ลูกสติงเล่เนาะพอพันธุ์ดังคือกันตัวนี้
ครับเอกสารครบอยู่ครับผมกันเลย
ครับแม่เป็นยังไงครับตัวนี้
แม่ผสมได้ที่เขารอบสองแล้วครับวันที่สองนี่ครบสอง
สี สมยังมาครับตอนนี้
ผมอเมริกา779ครับ
สมใบสมหลอด
ครับ
อเมริกา 779ได้โดนมาได้เกาะ
ครับผม ได้ที่เขารอบสองแล้วครับ
สิเขารอบสอง
ครับ
เงียบบ่ยังนิ่งบ่
เงียบครับเงียบผมมาพันแล้วครับ
คิดว่าผ่าน
ครับ
พี่น้องก็ไปรุ่นเอาแต่เป็นราคาประกันมันก็สิไปอีกแบบนึงครับพี่น้อง
มันประกันมาให้ไหนเพราะว่ามันตรวจท้องยังไม่ได้ครับ
ครับตรวจบ่ทันได้ครับพี่น้อง
ตรวจออนไลน์มีปัญหาครับ
อ่ะ ครับสองอาจได้สามเปิดเท่าไรครับชุด
ชุดนี้เปิดไป47,000ครับ
นี่
ครับผม
47,000ก็คุยได้คือกัน
คุยได้ครับ
อ่ะเบอร์โทรในห้อยเอก
080
080
609
609
0793ครับ
0793
ครับผม
หอยเอกงัวงามสว่างแดนดินเอาขอบคุณหลายๆครับหอยเอก มาโคมไหนก็มาคุยเอาครับพี่น้อง ได้ยังไหมผู้เบา ลูก แดงๆในโตลูกตัวแม่
ตัวแม่ หนาดีปึ๊ด
แดงเข้มหนาตึบ ลูกที่ใดเพิ่นล่ะลูกละ
ลูกแรกครับ
ลูกแรก แม่นี่สูง140บวกครับ145อาจจะมีครับตัวนี้
มันตกน้ำใหญ่จักหน่อย บ่ว่ากันครับ
ลูก ครับลูกกินนมเนี่ย
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับเนาะ
ลูกผู้จับได้ไปได้
เจ้าของรถกระบะบอใบไม้ทอทุง
ลูกแรกลูกตัวเมีย
1866
แดงๆหนาๆนี่
เจ้าของรถกระบะบอใบไม้ทอทง 1866 และการรถกระบะ
พ่อพัน KF3
อันไหนก็เป็นลูก
บอใบไม้พอพาน
KF31 เนาะข้างนอกนี่
เพราะว่าภูเขาซื้อน้ำภูเขาครับ
5742บอใบไม้พอพาน5742 รถกระบะ
ครับ นี่พี่น้องเบิ่ง
จับได้ไปได้
ตอนนี้รถของท่านได้รับการเฉี่ยวชนนะครับ
KF31 หน่อย หู้ครับ
แผ่นหลังหนาบ่แม่นแผ่นแป้น
กรุณาไปที่รถของท่านด่วนด้วยนะครับ รีบไปดูนะครับ เจ้าของรถกระบะนะครับเนาะบอใบไม้ทอทง1866กับเจ้าของรถกระบะ
ราคาเบา
บอใบไม้พอพานครับ5742รถของท่านมีการเฉียวชนกันนะครับเนาะ
ผมฟัง
ที่รถของท่านด่วน
<laughs> ผมฟังโฆษกเพิ่นประกาศอันมีรถเฉียวชนกันอยู่พี่น้อง
ไม้ทอทง1866แล้วก็บอใบไม้
อ่ะลูกแรกลูกโตแม่ ลูกหยังก่อนทั้งนั้นลูกเทียบ
KF31
31เปิดเท่าไหร่ล่ะเปิดเท่าไหร่
ที่30,000 บาท ต่อรองได้เบิดมือ
30,000เพียงๆเนาะเปิดมาอ่ะต่อรอง ได้เบิดมือเบิดขึ้น
ครับผม
<laughs> เบอร์โทรนั่นละ
เบอร์โทรโอ้สมกับเปลี่ยนเบอร์ใหม่นะครับ
ครับผม
แล้วก็เปลี่ยนเบอร์ใหม่แล้วก็เปลี่ยนเบอร์ใหม่
เอาหาจักหน่อยครับน้องเพิ่นกำลังเบิ่งเบอร์โทรเครื่องดำครับพี่น้องสูง140กว่า แม่ท้องว่างบลาตอนนี้
แม่คือละครับตัวนึง
พร้อมผสม
ครับผม
ขึ้นเลยเด้อเทื่อนึง
ดีครับ
ประมาณอาทิตย์หน้าบ่ ขึ้น ครับเอาซ้อมเอาครับพี่น้องเปิดเท่าไหร่ก็30,000เอาเบอร์โทรเบอร์โทร
095
095
33
33
778
778
54
54
หอยโอบรรทัดครับ
หอยโอ้บรรทัด ธาตุ
วาริศครับ
ธาตุทั้งวลิต
ครับผม
ครับผมเข้าใจหลายบักละครับผมอ่ะฝากพี่น้องครับ เอาสวัสดีพ่อพวน
ผมเอาเหลือสองตัว
เหลือสองตัวหมาแน่อยู่บ่มื้อนี้
มันเป็นจังไดอยู่ดิ
มีแต่ผู้เบิ่งบ่
นี่จะพูดว่าพูดมันเบิ่งอยู่มันว่าจังได
มีแต่ผู้กำเงินหมื่นมามันหลดกายงบก็เจ้า
ไกลงบไกลงบ
ครับ อ๋อ ตัวแรกตัวใหญ่ครับพี่น้องตัวนี้เป็นยังไงพ่อพวน
ตัวนี้
ท้องว่างหรือจังได
ท้องว่างงัวสาว
แม่นางแม่พันธุ์แม่บอกสูง140บวกครับพี่น้อง ยังก้มเบิ่งหยัง
เรียกเบิ่งแถวก่อน แถวมันตะลนตะกวากหัวท่านเลย
โอ้ไอ ยังฟันน้ำนมเขาก็ลน
มันตะลนว่านี่
ครับฟันน้ำนมเพิ่งลนครับพี่น้อง แผ่นหลังดีครับ
ผมเลยหรอก
ประมาณ
หลังปีใหม่
ประมาณแรงๆเนาะหลังปีใหม่ไปพี่น้องก็ซ้อมเอาตัวนี้ เปิดเท่าไรครับแม่นาง
33,000
33,000อ่ะแม่พันธุ์แม่บอกครับ33,000มาที่ตัวที่สอง <coughs> แดงดีทั้งสองตัวครับพี่น้อง ตัวนี้ก็สูงดีอยู่พี่น้อง140บวกคือกัน เครื่องดำ เปิดเท่าไรพอพ้นตัวที่สอง
19,000
19,000
9,000
โอ้เป็นตะเบิงครับพี่น้องงัว19,000ต่อได้บ่ตัวนี้พอพ้น
ต่อได้ต่อได้
อ่ะคุยกันได้อยู่จังหน่อยอยู่เนาะ ครับประกันตำนี้ให้งัวเฮา ครับเครื่องดำทั้งสองครับ
กันหมดทุก
19,000กับ33,000
ครับผม
เอาเบอร์โทรครับ
065
065
016
016
3328
พ่อพวนสว่างแดนดินเอาขอบคุณหลายๆครับผมฝากพี่น้องครับ
ครับ
อยากได้งัวงามมาเลี้ยงครับถ้าพอฟังครับช่วงนี้19,000ครับพี่น้องย่างตัวนี้
มันสนุกโยงขี้อยู่จังได้กับบ่เดียง ก็ไปกับผู้
โอ้พี่น้องเอ้ย
อาจากที่ไหวเลย
สูงหลายปานใดล่ะห้อยดีดตัวนี้
บ่150กว่าอยู่บ่ ได้บ่
เจ้าสูงเท่าไหร่
ผม150
155ก็สิประมาณ155บวกครับเพราะว่ามันท่วมหัวห้อยดีดครับพี่น้อง อายุได้หลายปานใดล่ะห้อยดีด
หวยมันก็5 ปีแล้วบ่4 ปี5 ปีนี่ล่ะ
ครับ ผลงานหลายแล้วล่ะ
ครับผลงานหลายแล้ว
ครับเป็นงานเนาะ
เอามาเปิดออกมาเนี่ยกันนี่กันสิโลกออก
ปกติได้เอาไปรับจ้างสมอยู่บ่ได้
สมครับ
เอาไปรับจ้างอยู่แม่นบ่
กระทบได้ รับจ้างครับ
ครับหูอยู่แม่นบ่
โอ้
ครับ
ไปได้อาบน้ำได้
บ่อน ลูบใส่ตัวย้ำเข่าตัวแม่
ว่าปล่อยเข้าเลยครับ
ครับ โอ้เห็น งัวทั้งผุนครับทางดังให้เขาอยู่นี่
แล้วหู
ใหญ่เลิกครับ
บ่หวง กันหวงบ่ได้อยู่น้ำผมโดนปานนี้หรอก
แม่นแท้ครับ
ว่านั่นน่ะ
<laughs>
กันนิสัยบ่ดีเนี่ยบ่ได้อยู่น้ำผมโดนปานนี้
เปิดเท่าไหร่ครับพอพันเขา
ผมเปิดไว้70,000ครับ
70,000
ครับต่อรองเลยครับ
ครับผมมีตัวเดียวเนาะมือนี้เนาะเอาเบอร์โทรไว้เนี่ยครับผม
เบอร์โทรเดี๋ยวยายหน่อยมาบอกเบอร์โทรเอา
มาบอกโทรทัศน์ เบอร์โทรครับผม
0650843350 จ้า
0650 เอาอีกจักบาทดู
0650843350
ห้อยน้อยห้อยลีดครับพี่น้องทั้งสว่างเพิ่นเอาขอบคุณหลายๆครับผม ฝากพี่น้องครับ พอพันรอๆครับ เอาห้อยยงครับเพิ่นจัดแม่ลูกมาเนาะ ลูกตัวผู้
ตัวผู้
โอ้แม่สูงดีครับตัวนี้
น้ำมันแตกปาก
สูงสิประมาณ150ครับแม่นี่
43เปิดไว้
เครื่องดำ 43,000 ทรงลูกดีครับให้น้ำนมลูกดี รอครับผู้น้อยตัวนี้ก็ได้ เพิ่นสมอย่างมาผู้นี่ห้อยยงตัวนี้
ก็ได้ถามเพิ่นจ้ะ ว่าสมดีอยู่ดอกมันแค่ขามดีอยู่
ลูกแรกบ่ ลูกแรกครับ หัวยังสอใสเอา เปิดอยู่เท่าไหร่ก็ 43,000ต่อรองก่อนเนาะ เอาอีกโคมหนึ่งครับ ลูกแดงๆนี่แม่หัวโล้น ลูกตัวผู้หรือตัวแม่ตัวนี้ ลูกตัวผู้ 20,000ครับพี่น้อง หัวโล้นสิประมาณลูกสองหรือลูกสามนี่แหละตัวนี้พี่น้อง ลูกแรกบ่ มันนั่นอยากตกน้ำเลี้ยงครับพี่น้องฮะ ครับ หัวมันอยากตกน้ำเลี้ยงครับพี่น้องตัวนี้ สูง135ประมาณนี้แหละ 20,000สำหรับโทรศัพท์อยู่พี่น้อง โอ้ลูกปูตัวนี้แข็งแรงครับพี่น้อง กำลังเหียนแม่อยู่นี่ ยืนดีเล็บงามครับแม่นี่ อ่ะเบอร์โทร
088
088
44
44
736 44
73644หอยงสว่างสองโคมแล้วมื้อนี้เนาะเอาขอบคุณหลายๆหอยงอ่ะสำหรับโทรศัพท์อยู่พี่น้อง
แม่นแม่น
เบิ่งพี่น้องมาเบิ่งหัวงามหอยไม้ครับ
ไปม่านเนี่ยก็สวบลูกกันนั่น
หลายปานใดล่ะแม่ม่านไก่ขอน
มันขาดมาแล้ว
อันนี้ลูกตัวแม่นะครับเด้อ
ฮะ
ตัวแม่ครับ
คันบ่แม่นตัวแม่ไปทับหำ
ตัวแม่แต่เป็นตัวผู้
<laughs> คันบ่แม่นตัวแม่ไปทับหำหอยทง
ไว้
<laughs> แม่ม่านครับตัวนี้ จักเดือน
ว่าเมื่อนี้มันเก้าเดือนบ่เดือนที่เก้าตาได้เต็มซื้อ นกไปแล้ว
ใกล้คลอด ครับถ้า9 เดือนก็เหลืออีก บ่ฮอดเดือนครับคลอดตัวนี้ สมยังละมาตัวนี้
พ้มตัว
ผมโตมา สิประมาณลูกที่3ครับในท้องนี่ ครับสูงประมาณ130กว่าเปิดเท่าไหร่ครับแม่มัน
เปิดไปเศร้าหา
25 25,000ราคาประกันบ่
โอ้ยประกันล้านเปอร์เซ็นต์
ประกันเกินร้อย ฮอดล้านเลยอ่ะ
เพราะว่ามันสิออกแล้ว
ครับ เหลืออีกบ่ฮอดเดือนครับถ้าว่า 9 เดือน
ไอ้ ปัวปากเปลี่ยนเรื่องมันออกมาแลนเหรียญแล้วอย่างนี้
ครับ จกไปกับครบมือแล้ว เอาน้อยๆนี่แม่นอยู่บ่ทางในแม่นบ่
น้อยกับแม่น
เอาหัวงาม ใส่
นี่น้อย น้อยเปิดไว้ถึง 3,500
งบประหยัดครับสำหรับเงินดิจิตอล เท่าไหร่ก็ครับตัวนี้
3,500
13,500ต่อได้อยู่เนาะ
แม่นก็
สูงก็สิประมาณ127 28นี่แหละพี่น้องตัวนี้ เมืองไทยกันนะพี่น้อง เครื่องดำ13,500แม่นี่แม่นบ่
แม่น ที่นี่กันแม่น ตอนว่าเก้าหา
ตัวนี้แม่แยกลูกครับ
แม่แยกลูก
เท่าไหร่ครับแม่แยกลูกตัวนี้
แม่แยกลูกคนละ16
16,000ท้องว่างเนาะครับเนาะ ครับสูงสิประมาณ135ครับตัวนี้ อ่ะเบอร์โทรหอยไหม
ไปหน่อยก็ได้ไปนั่ง
โอ้งัวงามเอ้าผมเห็น ยืนอยู่ศาลานะผมถามหาเจ้าของอยู่เขาเจ้าบ่รู้จักเจ้าของ ผมมาเบิ่งรอบนึงแล้ว
ลงกันนะ
รู้กี่ละ ออกโทรทัศน์ แม่นาง สูงสิประมาณ เกือบ104ครับ138คิดว่ามีครับความสูง
ที่ได้อยู่แล้ว ที่ได้อยู่แล้วบางที
104เนาะบวกลบเครื่องดำ หัวโลนเฮ็ดเขา ทับสมไป
สมเด็จถ้าประกันมั่นนะมันคมสูง
ผมโตมาได้โดนปะได
ได้ ก็ได้พันรอบอยู่
ยังบ่ทันผ่านรอบเนาะเอาพี่น้องไปรุ่นเอาครับงัวงามครับพี่น้อง
พันรอบ
ทองติดด่างจักหน่อยเปิดเท่าไหร่ครับแม่นี่
เปิดไปเศร้าเจ็ด
27,000ผู้ใดต่อได้เนาะ
ไม่ได้ตัวใดอยู่
ประกันตำนี้ให้แข้งขา ครับเครื่องดำดังๆอยู่
มีแต่ดังๆหน่อยเดียวกันแล้วนะ
ท้องครับอยู่เบื่อ 27,000 ผู้ใดต่อได้ เอาหลายชุดหลายตัวครับ เบอร์โทรครับผม
081
081
055
055
9630
9630
มาแลกเปลี่ยนได้เด้อ
รับแลกเปลี่ยนเนาะตัวนั้นแม่ม่านเนี่ยเพิ่น ครับ ถ้าอันนี้เปิดไว้เท่าใดก็ซาวเท่าใดก่อนตัวนั้น
25 เมื่อวาน
25 หรือ 25 ครับ 25 อ่ะ เปิดไว้ 25 แต่พี่น้องมีงัวมันอ้วนๆ ครับ แลกเปลี่ยนได้ครับผม เอา ขอบคุณหลายๆ ครับไหมครับผม
ให้เราบอกเบอร์โทร เออ เบอร์โทร เอา บอกว่าจะไปอีก
เอา ลืม จักแม่นท่านถามกันเรื่องเบอร์โทรหรือบ่ท่านอันนี้พี่น้อง เอา
การแลกเปลี่ยนอยู่บางอย่าง
เอาเบอร์โทรครับ หาลืม 081
055
055
9630
9630 ห้อยไม้
บ้านดุงครับ
บ้านดุงครับผม ซื้อขายแลกเปลี่ยน เอา คุยกันได้ครับพี่น้อง เอาตัวใด ผู้ใดต่อได้ครับพี่น้อง คือทรงท่าใหญ่แท้เลยนี่ เว้านำหรือบ่ปาก ห้องเท่าไหร่
ห้อง 37,000
37,000
เขาได้ 35,000 อยู่เดียวนี่บ่ขาย
โอ้ย มันพอขายแล้ว 35,000
ตาขาดทุน ตาซื้อ 40,000 เลย
โอ้ ซื้อมา 40,000 เขามาให้ 35,000
เติมเขาเรื่อยๆ จะได้ก็ขาย
ตาคุยเรื่องนี้ตา
เออ
ใจเย็น
ทั้งนั้นใส่ยาหอมไปแล้ว จักหน่อยก็ปล่อย
เอาสูง 140 สูง 140
ฮะ
สูง 140
สูง 140
เออ
แม่นาง
เออ แม่นางพร้อมที่จะเซิง
พร้อมที่สิเซิง
แรก 45 มันก็ยังลงมาเลยดิ
ครับ
เออ เติมเข้าไปน้ำยา
งามครับตัวนี้ ไอ้ปักใหญ่ สูงดีครับ สายพัฒนาล่ะ พ่อเพิ่นตัวใดล่ะพ่อ ฮู้จักบ่แม่นี่
เจ้ามีเบอร์โทรเจ้าบ่ ข้าวเขามาซื้อข่อยติ๊กจ้องนะ
<laughs>
อีน่ะ อีหลี อีหลี
วางใดก่อน จะวางใดก่อน
หาเขามาซื้อข่อยติ๊กจ้องนะ ก็เบอร์โทรนะ
เบอร์โทร
เออ เจ้ามีเบอร์โทรให้รู้ หาเขาซื้อข่อยติ๊กจ้องนะ
ว่าจังใดผมบ่เข้าใจ ระหว่างใดก่อน
เจ้าไปสิ คันเขามาซื้อตาให้ติ๊กโตนะ
ตาจะให้ติ๊บ
เออ
โอ้
ให้ติ๊ก
ให้ติ๊บ อัน บ่มีเบอร์โทรบ่ เว้าอยู่นี่
มี มี
มีอยู่ 061 226 2410 พ่องาครับพี่น้อง อยู่บ้านใดก่อนเหรอ หนองหลวงบ่ นี่พี่น้อง
บ่มีเบอร์โทรบ่ได้ ตาให้ติ๊ก
ครับ คันเขามาซื้อนำ เดี๋ยวจะให้ติ๊บผม
เออ
เออ นี่พี่น้อง เอาเป็นพยานซอยกันเด้อ
ติ๊บตัวไหน ติ๊บตัวไหน
อ๋อ อย่าว่ากันเลยว่าติ๊กกันว่า
ครับ แล้วแต่สิ แล้วแต่สิหมานหน่อยหมานหลายเนาะพ่อเนาะ เอา ให้บ่ให้ก็ขอบคุณหลายๆ พ่อ สูง 140 ครับพี่น้อง แม่นาง
แม่นางงาม
ควายงามครับ ให้เท่าใดบ่ให้บ่ห้อยเวียด
บ่เคยเลี้ยงบ่เคยเลี้ยง
ฮะ
เพิ่นว่าบ่เคยเลี้ยงควายแม่แบบนี้เพิ่นว่า
เพิ่นว่าเพิ่นบ่อยากได้ควายเลี้ยงเพิ่นสิเอาแต่ควายเนื้อ ความหมายของเพิ่น
เวียดซื้อแต่ควายเนื้อ
เปิดเท่าไหร่ก็พ่อห้องเท่าไหร่ก่อนเลยผมลืม
เปิด27,000
ฮะ
37,000ลงเลยเนี่ยลงเลยเนี่ย
มันมองเสียวบ่เนาะ27,000เนาะ
ถือกันแกไปส่งอะไร
37,000ต่อได้อยู่จักหน่อยอยู่เนาะ
ได้อยู่
ครับผมฝากพี่น้องครับควายงามพองาครับหนองหลวง
เจ้ามือแล้วเจ้าพูดอะไรเจ้าหน้าให้ติดนะ
ครับเอาพยานออกโทรทัศน์ไปทั่วโลกครับพี่น้อง เอาอย่าลืมเลยควายงามผู้ใดอยากได้ควายงามไปพัฒนาต่อครับพี่น้องฮะ
ควายงามผม
ของผู้ใด
ของผมเนี่ย
ไปเบิ้งครับเบิ้งควายงามของหอยไฟบุญอีกจุดหนึ่งครับ ยังโก้ครับพี่น้องอันนี้ก็ได้ลูกตัวผู้หรือตัวแม่ล่ะครับ
ตัวผู้ครับ
น้อยๆยังบ่ทันฮอดเดือนผสมหยังมาเนาะ
ลูกมันเป็นลูกครับโตมากครับ
สมโตเนาะ
แต่ว่าแม่เป็นลูกเบิ้ม
สายเบิ่มครับทั้งแม่เพิ่นสูงเท่าใดล่ะห้อยไพบุญ
140
140ลูกแรกหรือลูกสองเพิ่นล่ะครับตัวนี้
สองครับ
ลูกสองเนาะ สูงเลิกครับพี่น้องตัวนี้ สายพัฒนามาแล้วครับ ลูกเพิ่งบ่ทันพอเดือนครับเบิ่งหน้าเบิ่งตากันนะพี่น้องประกันตำนี้ให้เนาะห้อยไพบุญ เล็บดีครับเล็บงามอยู่พี่น้อง อัตลักษณ์ควายไทยมาครบครับ เฮ็ดวัคซีนให้แล้ว ลำปีหรือปากเท้าเปื่อยเอาเฮ็ด ปากเท้าเปื่อยเนาะเฮ็ดไว้แล้วครับพี่น้อง สบายใจได้ครับตัวนี้เปิดอยู่เท่าไหร่ครับชุดนี้
60,000ครับผม
60,000 ผู้ใดต่อได้อยู่เนาะครับเนาะ
ครับ ครับผมครับ
เบอร์โทรนะครับ
061
061
0800
0800
366
366
ไพบูลย์ทางเมืองของหลวง
ครับผมขอบคุณครับฝากควายงามหอยไพบูลย์ครับพี่น้องผมลูกตัวผู้ครับพี่น้อง60,000ต่อเอาครับพี่น้อง ของแม่อองบ่ชุดนี่
จ้า
หายไปไหนแล้วครับ
เปิด
ห้อง
สองจ้ะ
เปิดเท่าไหร่เกาะ
22
22ลูกตัวผู้หรือตัวแม่ ลูกตัวผู้ <laughs> เจ้าของเพิ่นเขาก็เบิ่ง
ลูกแรกจ้ะ
ครับ ลูกแรกครับพี่น้อง เอ้า สอใสพี่น้องลูกแรก สูงสิประมาณ130บวกครับตัวนี้22ครับพี่น้องจะเป็นพอฟังเด้อพี่น้องราคาควายช่วงนี้ สูง จบเจือเลยพี่น้อง130คิดว่าอาจจะมีบวกจังหน่อยอยู่พี่น้องตัวนี้ 22,000ต่อได้ปะ
ได้นิดๆจ้ะ
คุยกันได้เนาะแล้วแต่ระยะ
หลายละมือ
ครับแล้วแต่ระยะทางพร้อม
ในตลาดเลย
ครับห้องไปแห้งพี่น้องสิบ่กล้าต่อ โคมนั่นก็แม่นบ่ ลูกทั้งนั้นก็ลูกตัวผู้คือกันบ่หั่น
ลูกแรกคือกัน
ลูกแรกลูกตัวผู้คือกัน
นี่ 21 จ้ะ
21,000 ความสูงสูสีครับพี่น้อง 130 บวกลบครับพี่น้อง
ตัวนี้สิสูงกว่า
ตัวนี้เนาะ ตัวนี้สิสูงกว่า คิดว่า 130 มีครับตัวนี้ คิดว่าตัวนี้สิประมาณ 128 ครับ บวกลบเด้อพี่น้อง ลูกตัวผู้ เท่าไหร่ก็ครับ คมที่สอง
ตัวนี้ 21 จ้ะ
21
แต่คมนี้ 22
22 อ่ะ แล้วแต่พี่น้องมักครับ มักแล้วแต่งบ คุยได้ต่อได้
22 พอ
เอาเบอร์โทรในห้อยออง
084 จ้ะ
084
393
393
5164 จ้ะ
5164 ห้อยอองครับพี่น้อง เอาขอบคุณหลายๆครับแม่ออง
จ้า
ครับ ฝากพี่น้องครับ คุณพ่อมาต่อรองอยู่นี่ มาเบิ่งงัว เบิ่งควายห้อยอองครับพี่น้อง เอา ช่วงนี้แดดดีครับพี่น้อง ฟ้าฝนบ่รบกวน พี่น้องเฮาก็เข้าตลาดเข้าสนามหลายครับพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นพี่น้องในห้อยหรือว่าพี่น้องไทบ้านครับ เต็มตลาดแตกครับมื้อนี้ เอาก็ฝากพี่ฝากน้องด้วยครับผม พบพ้อพบกันได้ทุกวันเสาร์แล้วก็วันอังคารครับพี่น้อง ทางสนามบ้านโคกเจริญครับพี่น้อง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ